โย่ทุกคน วันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมช่อง Rachasmile วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับทุกคน แต่ Among Us ที่ผม โอ้ไม่ทำไมถึงทำอย่างนี้กัน แต่ Among Us ที่ผมจะมาเล่นก็เป็นโหมดคลาสสิก มีรีเซิร์ฟ รีเซิร์ฟอีกทีนึง รีเซิร์ฟอีกทีนึง มันหาห้องเล่นยากมากเลย Among Us ปัจจุบันเนี่ย หาห้องเล่นยากมาก โอ้โห เอาอยากได้สีอะไรดีก็ไม่รู้ เอาสี yellow แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยโย เอ๊ะผมควรเอาชุดอะไรดี เอ๊ะแต่ผมชอบสีนี้ โอ้โหทำไมมันอยู่แยกกันเลยอ่ะ โอ้โห เกมขี้งกเกิน จะขี้งกไปไหนเนี่ย เลิกขี้งกเลยไหม ดูดิผมต้องอันเนี้ย โอ้โห ต้องตื้อตื้อตื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บโคตรแพงแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องปุ๊บปุ๊บ อันนี้ยังง่ายอยู่ แต่ยังง่ายหน่อย แต่นี่ยากอยู่ ต้องอยู่ไกล T A R T สตาร์ท ใครมันแอบ ทำไมผมแอบเป็นไม่ค่อยจะได้ อู้นี่ผมส่งคำขอไว้เนี่ย ล็อบบี้ will close in อะไร สงสัยเขาไม่ยอมเริ่มเกมไง ก็เลยจงเป็นอย่างนั้น มา ได้เวลาเริ่มเกม เอ้าจู่ๆมันก็โหลดเสร็จอะไรอะ เดี๋ยวก็โหลดช้า เดี๋ยวก็โหลดเร็ว เป็นอะไรของเขา อุ้ยจะเป็น tracker เกิดมาโดนใครเอาคนนั้น ไม่เอา ไม่เอาละ โอ้ยงานเยอะจังอะ นี่งานหรือกะละมังเนี่ย โคตรเยอะเลยงาน ปุ๊บ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีงานเลย โดนติดอีกอะ เฮ้ย นี่ ปุ๊บ ติดไปก่อน ไม่รู้ว่าติดใครติดมั่วๆ ถ้าเขาวาร์ปได้ก็คือเขาเป็น imposter หมายถึงวาร์ปแบบ ปุ๊บจากตรงนี้ปุ๊บไปตรงนู้นอ่ะ อันนั้นอ่ะ imposter 1,000,000% เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ ห้องนั้นมันห้องตันนะ เฮ้ย ยัง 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 เฮ้ย เอ้ย เขา ผมเหมือน โอ้ ทำไร เขาเดินอยู่ตรงนั้นอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ลืมดู อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้อีกทีนึง อันนี้ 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 เรียบร้อย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรละ ก็เรียกอันนี้ อันนี้ อันนี้ไปแล้วกัน ไปหยิบปืนกันดีกว่า เอาไปยิงหน้าฆาตกร เองอีกแล้วเหรอ แต่ดูเหมือนเขาจะทำ quest จริงๆนะ จะ untrack ดีไหมแต่มัน track ไปแล้วก็ ขี้เกียจอ่านแล้ว อ่านไป ทำไม quest ในเกมนี้ กดไม่ได้ no ค่อยกดไม่ได้ มันกดไม่ได้เอาโหยใครมันตัดเนี่ย กดไม่ได้ โอ้ งั้นต้องเอ้ยอันนี้จะพิมพ์เลยเนี่ย รออะไรรออะไร เอ้าอะไรเนี่ย มันตลกแล้วมันก็บอกใคร มันเป็นบ้าอะไร ใครเอาเกม หรือหลุดมากหรือหลุดก็ไม่รู้ ถ้ามันออกพร้อมกันอ่ะหลุด อันนี้ออกเกมเนี่ย เจ้าสีเขียวเนี่ยสูงหน้ามาครับ เอพิฟูเบอันนี้ก็เอพิว ทำไมสิทำเอา ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้เข้ามา ก็แค่ skip ไปก็มันไม่มีเลยข้อมูลอะไรก็ไม่เห็นมีสักอย่าง ก็แค่ skip ไปให้มันจบๆเลย จะให้มันทำเป็นเรื่องยากเพื่ออะไรเพื่อน ถามจริง อะไรเนี่ยมันไม่รู้กดมามั่วๆ เฮ้ยใครยังไม่พูดอีกอะ อันนี้ออกจากเกมอันนี้ออกจากเกม เอ้ยทำไมสีฟ้าโดนสงสัยนะเพราะว่าไม่น่าจะไม่พูดเลยแล้วก็ แล้ว เอาอันนี้แล้วกัน ไม่รู้หมดอ้าวนี่เปิดแล้วก็จบดี กูอยากได้เฟซตรงนั้นมาก ไม่รู้อะทำไม่ได้เลย ทำให้เป็นมากกว่า ทำแบบนี้อ่ะดีละ แต่จริงๆถ้าเราไม่ได้ไปแก้คอมมู มันก็ได้นะ มันก็ยังทำงานอะไรได้ตามปกติ มันก็แค่ไม่ต้องใช้ อุ้ยอันนี้โชคดีหรือเปล่าไม่รู้ตรงหมดทุกอันเลย น่าสงสัย น่าสงสัยแต่ก็ดูเหมือนบริสุทธิ์ น่าสงสัยแบบบริสุทธิ์คืออะไรไม่เข้าใจ ขนาดคุณพูดยังไม่เข้าใจเลย ไม่เนี่ยดาวน์โหลดตรงนั้นอาจจะต้องมาดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้โคตรไกลเลย ผมไม่ชอบดาวน์โหลดตรงเมื่อกี้เลยมันดาวน์โหลดไม่ได้ เฮ้ย ทิ้งไปก่อนเลย ชื่อโคตรน่าสงสัยที่สุดในแบบเนี้ย Imposter เนี่ย น่าสงสัยที่สุดแล้ว ขยับเกม สีนี้เอาเกม Cyan นะ Cyan Imposter เฮ้ย Imposter นี่หมายถึง Imposter หรือหมายถึง Imposter นี่ผม โหวต no ผมว่าผมโหวตสีฟ้า จะโหวต No is imposter 2 มันต้องเขาอาจจะหมายถึงคนนี้ไง จิ้มเลย จิ้ม จิ้มตูดเลยตัว It was a no and คุณรีบๆโหวตเถอะว่าจะพูดไอคน report จะไม่โหวตอะไรสักอย่าง ใครอีกเป็นโอ้สับสน เขาเอ้ย มันไม่ทันแล้ว ถ้าสีฟ้าไม่ใช่ก็ค่อยโหวตสีเนี่ย เรียบร้อย ไปละ สีม่วง ไป ถ้าเกิดสีม่วงเป็น งั้นสีเขียวก็ใช่ สีเขียวใช่ แน่นอน แน่นอนสีเขียว ตรงไหน สีเขียวจริงๆ สีเขียวหายเมื่อกี้ มันคือสีเขียวจริงๆด้วย เอ้า เจ้าของเกม เจ้าของห้องนี้รีบๆมาดิ รีบเข้าเว้ย ไม่อยากกดตรงนี้ มันล่อตาล่อใจอยากให้กดใช่ไหม เจ้าเป็ดน้อย เอ้ย เป็ดอะไรเหรอ ชอบโทษจะลงแมวไว้ ใช่ครับ ใช่ครับ อยากจะกดมากเลย แต่ก็กดไม่ได้ ไม่อยากมาห้องใหม่ ขี้เกียจมากเลย รู้ไหม นั่นแหละ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไร บอกผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย